ลัคนาราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน ดาวอังคารเกษตราธิบดี ท่านจะมีดวงชะตาที่เข้มแข็ง เอาชนะทุกปัญหา เป็นดวงชะตาของผู้ชนะครับ ดาวพุธเกษตราธิบดี ท่านจะมีสตังค์เพิ่ม รายได้ดี มีโชคลาภการเงินครับ ดาวอาทิตย์ราชาโชค ท่านจะมีสตังค์รายได้จากอสังหาริมทรัพย์นะครับ บ้านรถยนต์ที่ดินท่านได้หมดนะครับคำพยากรณ์เต็มๆเจอรับชมรับฟังได้เลยครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ทุกท่านนะครับ ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ พยากรณ์ดวงชะตา 12 ลัคนาราศี เดือนนี้เดือนมิถุนายน มีดาวง่ายหลายดวงขนาดนะครับ มีหลายเรื่องดีดีรออยู่นะ เพราะว่า วันที่2นะครับ ดาวอังคารง่ายนะ เป็นเกษตราธิบดีดีแน่นอนครับ ทุกราศี2เรื่องนะมาเหมือนกันเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ วันที่10นะดาวพระพุธง่ายง่ายแล้วก็ยังเป็นเกษตราธิบดี ดีแน่นอนครับ2เรื่องแต่ละลัคนาราศีนะครับ ต่อมาวันที่14ในดาวพระศุกร์ง่ายง่ายแล้วตำแหน่งเป็นจุลจักรก็ยังดีต่อเนื่องนะครับ2เรื่องเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในช่วงวันที่15นะครับอาทิตย์ง่ายเหมือนกันเป็นราชาโชคมีดวงโชคลาภที่เด่นนะครับสำหรับหลายราศีเลยเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ วันที่19วันที่18นะดาวพระเกตนะครับดาวบุญใหญ่ง่ายเหมือนกันก็ส่งผลเรื่องของดวงโชคลาภหลายราศีครับและช่วงปลายเดือนวันที่27ดาวพระพุธง่ายเหมือนกันนะครับง่ายเราเป็นตำแหน่งปกติละมีแต่ละเรื่องแต่ละราศีเดี๋ยวไปฟังกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องก่อนพยากรณ์ในราศีอื่นๆเนี่ยขอพระคุณงามๆครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ช่วย ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันคอมเมนต์มาตัวนะครับท่านเป็นคนเมืองก็อยู่ที่ไหนหรือว่าเป็นภูมิภาคไหนก็แล้วแต่ ช่วย แสดงความเห็นช่วยแนะนำตัวกันพ้องนะจะได้รู้จักกันนะครับคนเมืองหรือว่าภาษาอื่นก็ได้นะครับเป็นการได้อู้คุยกันนะครับส่งเสริมกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านผู้ฟังต่อไปนะครับ ลัคนาราศีพฤษภครับหรือท่านใดบ่ฮู้ลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนดูตีราศีพฤษภนะครับคือผู้ที่เกิดช่วงวันเกิด วันที่14พฤษภาคมถึงวันที่13มิถุนายนโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีพฤษภ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาววาสนาดาวประจำตัวท่านเองคือดาวพระศุกร์ตัวแทนดาวคือตัวเลขเลข6ครับพิมพ์เลข6รัวๆ9ตัวครับ เลข9คือดาวพระเกตดาวบุญใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภเพื่อกับตัวท่านเองครับ และกระท่านต้องการพรอะไรอย่างอันประเสริฐนั่นขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อท่านสุขสมหวังกูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮักและก็ดวงโชคลาภครับ ดูตีดาววาสนากันก่อนครับเจ้าลัคนาราศีพฤษภ ดาวพระศุกร์นะครับดาววาสนาเดือนนี้มีการย้ายราศีอยู่1เตี่ยแบ่งเป็น2ช่วงเวลาครับ ช่วงต้นเนี่ยช่วงวันที่1ถึง14มิถุนายนช่วงนี้ดาวยังครองตำแหน่งที่ดีเพราะว่าเกษตราธิบดีนะวาสนาสูงส่งวาสนาโดดเด่นนะครับเนี่ยอย่างมันจะราบรื่นสำเร็จเนี่ยกูเรื่องนะครับและก็ด้วยความที่ เป็นดาววาสนาโดยตรงนะเป็นเจ้าเรือนอริตัวความหมายดีครับคุณจะแก้ไขปัญหาในชีวิตได้กูเรื่องก็น่านี่ตี มีปัญหาเราแก้บ่ได้นะในเดือนนี้ช่วงต้นเดือนนะแก้ปัญหาได้หมดครับผ่านได้เคลียร์ได้นะทั้งปัญหาในบ้านปัญหาในการประกอบสัมมาอาชีพท่านจะแก้ได้หมดนะครับเป็นดวงชะตาพิเศษครับ เป็นดวงของการแข่งขันตัวนะครับใครที่อยู่ช่วงเวลาของการแข่งขันการสอบทำมาค้าขายอะไรอย่างก็แล้วแต่ท่านจะเป็นดวงผู้ชนะนะครับรวมถึงมีเกณฑ์ตีเจ้าลัคนาราศีพฤษภครับสุขภาพร่างกายจะดีขึ้นฟื้นขึ้นนะครับช่วงเกินเดือนแรกเนี่ยมีอย่างเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนหน้านี้เรื้อรังบ่หนักแต่บ่หายสักเตียน รีบเนี่ยนะครับรีบไปพบแพทย์พบหมอรักษาอย่างจริงจังเลยนะครับมันจะหายเร็วเพราะว่าเนี่ยคือถูกกับดวงชะตา ถูกกับดวงวิชาโหราศาสตร์ด้วยนะครับ ดาวประกอบอื่นนะครับในช่วง วันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปครับพระศุกร์ดาววาสนาใหญ่แล้วนะครับยกเข้ามาครองจุลจักรก็ยังคงดีนะอาจจะย้อนมาน้อยนะกว่าต้นเดือนแต่มาอยู่ที่เรื่องการเงินครับวาสนาจะได้เกี่ยวข้องกับ การทำมาหารายได้ขึ้นนะครับเรื่องดีๆมีแน่นอนครับสตังค์ดีขึ้นเพียงแต่มาเป็นพระศุกร์เป็นอริตัวหมายถึง รายได้ดีขึ้นก็จริงแต่จะมีรายจ่ายแก้ปัญหาที่หนักขึ้นหรือว่ามีคนมาขอหยิบยืมสตังค์ครับในช่วงเกินเดือนหลังฮื้อไปมันจะเป็นอริกันนะจะพิษใจกันฮื้อไปมันจะ บ่ได้คืนนะครับเอาเป็นว่าหักตัวเก่าดีกว่านะครับการเงินดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พระอาทิตย์เจริญพันธุนะครับช่วงวันที่1ถึง14ก็ถือว่าดีต่อเนื่องครับโดยเฉพาะจะมีโชคลาภด้านการเงินด้วยนะครับในช่วงวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปนะ มีขบวนหอมีบ้านหรือว่ามีรถนะส่งเสริมชะตาดวงโชคลาภการเงินนะครับคุณด้วยนะครับรวมถึงมีเกณฑ์อนุญาตเปลี่ยนแปลง ในการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานแล้วดีขึ้นเดี๋ยวไปพยากรณ์ต่อตีดวงการงานนะครับ ดวงการงานครับ เจ้าลัคนาราศีพฤษภครับมีดาวพระราหูครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของการงานอาชีพและก็หน้าที่ครับ ตลอดเดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับยังมาตรฐานอยู่ที่เรือนลาภะคืองานดีมีโชคลาภงานดีมีลาภผลนะครับใครทำงานประจำงานบริษัทก็ ถือว่ามีงานเป็นผลงานนะครับเนี่ยการย่างงานอาจจะอิดขึ้นนะแต่ความก้าวหน้ามีครับใครทำมาค้าขายก็ มีลูกค้าเข้ามานักขึ้นหรือว่าลูกค้า บอกต่อให้กับคุณด้วยนะครับเรื่องของการทำมาค้าขายมีโชคลาภลูกค้าเป็นโชคลาภให้กับคุณนะครับ ดาวประกอบในของการทำงานนะสภาพแวดล้อมในที่ทำงานพระเสาร์ยัง เป็นเกษตรเดือนที่2นะครับอยู่ที่เดือนกัมมะจะนี่ ผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างดีนะครับเพียงแต่ช่วงวันที่14ถึง30มิถุนายน พระเสาร์จะโคจรจ้าลงนะครับเพราะว่าดาวเป็นมนภาษาโหรน่ะคือโคจรไปตั้งหน้านะครับแต่มันเต่ากับความเร็วโลกมันก็เลยเหมือนอยู่กับนิ่งกับตีนะคืองานในช่วงกึ่งเดือนหลังเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะ ยิบยืนโอกาสทางการงานหนักขึ้นนะมันอิดมันเหนื่อยเนาะเรารู้สึกว่า ต้องการกำลังใจต้องการความช่วยเหลือนะครับก็มีอย่างก็อู้ตรงๆขอความช่วยเหลือเมตตาไปงานประจำงานบริษัท จะผ่านไปได้นะพองานมันหนักแต่ผลงานคุณจะโดดเด่นที่สุดนะครับส่วนการทำมาค้าขายก็ต้องบอกว่าอิดหนักขึ้นมันเหนื่อยขึ้นแต่มันยิ้มได้นะลูกค้าอาจจะเข้ามาหนักในช่วงปลายเดือนเพียงแต่ด้วยความที่เป็นเดือนสุภาพเนี่ยมันมองว่า ต้องพยายามขายของเนี่ย ขายเป็นเงินสดอย่างเดียวครับขายเป็นเงินเจือมันจะเบื่อทวงมันจะเหนื่อยเนาะเรื่องของธุรกิจเนี่ยมีการหมุนเวียนสตังค์นะครับ ส่วนลาภผลรายได้พิเศษผลประโยชน์จากการเนี่ยงานประจำที่คุณเนี่ยอยู่เนี่ยพฤหัสบดีเดินหน้าเร็วครับตลอดเดือนนี้เนี่ยเป็นจุลจักรกลุ่มลัคนาคือมีโชคลาภจากการทำงานแน่นอนนะครับ รายได้พิเศษสิทธิพิเศษมีครับงานประจำ งาน เจ้าของกิจการร้านค้านะครับก็หมายถึงเรื่องของคำสั่งซื้อใหญ่เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับตลอดเดือนนี้นะครับ การสังคมโดยรวมถือว่าปกติดีนะครับเปิดรวมงานประจำงานบริษัทนะครับมีบางช่วงบางเวลาต้องระวังนิดหนึ่งครับ ช่วงวันที่19ถึง21ครับช่วงนี้ระมัดระวังการสื่อสารกับเพศตรงข้ามในการทำงานครับจะผิดใจกันได้นะครับรวมถึงการดีลงานที่ต้องเซ็นสัญญาสำคัญดูให้ดีครับอาจจะผิดพลาดได้นะครับ22ถึง23ช่วงนี้เช่นเดียวกันการเดินทางนะครับระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าการทำงานติดต่อกับคนหมู่นักหรือว่าการเดินทางรับส่งสินค้าเดินทางกูเรื่องครับในการงานเนี่ยจะมีเกณฑ์เรื่องของ ประมาทนะกฎวินัยจราจรขอท่านตั้งสติไว้ถ้าต้องการเดินทางในช่วง22ถึง23ถ้าเลี่ยงไปได้ก็จะดีนะครับ ที่เหลือก็ถือว่าการงานคุณเด่นที่สุดในช่วงวันที่5ถึง6นะและก็แหมช่วงคือช่วงวันที่26ถึง27เนี่ยอย่างมันจะราบรื่นสำเร็จสูงที่สุดใน1เดือนนะครับในช่วง26 27ก็ค่อนข้างจะเด่นนะครับเนี่ยการงานสำคัญในช่วงนี้ดีครับ ส่วนท่านใดที่ว่างงานอยู่หางานเนี่ยหางานทำตลอดทั้งเดือนถือว่าเนี่ยได้นะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่11ถึง26มิถุนายนยิบยื่นสมัครงานในช่วงนี้มีโอกาสสูงได้งานที่ดี หรือว่าโอกาสก้าวหน้าทางด้านการงานและก็การเงินสูงครับ ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีพฤษภมีดาวพระพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับ เดือนนี้ย้ายราศีอยู่2เตี่ยแบ่งเป็น3ช่วงเวลาครับ การเงินการหารายได้ในช่วงวันที่1ถึง10มิถุนายนพระพุธยังกุมลัคนาช่วงนี้การเงินโดยรวมถือว่า ดีนะครับคือดาวอิงกับดวงวาสนาคุณโดยตัวเนี่ยคือคุณ จะได้นักได้น้อยมันอยู่ที่ตัวคุณโดยตรงครับถ้ามันขยันนักก็ได้สตังค์นักเป็นทวีคูณนั่นแหละครับ งานประจำงานบริษัทถือว่าการเงินปกติหมุนเวียนดีครับค้าขายกับขยันเต็มตีนะครับรายได้ดีแน่นอน จนมาเดือนตี11ถึง26มิถุนายนครับพระพุธย้ายแล้วมาครองเกษตราธิบดีนะการเงินดี ที่สุดใน12ราศีแล้วก็ในรอบ1ปีมีช่วงนี้ค่อนข้างจะเด่นครับอย่ายิบจับอย่างให้เต็มตีรายได้สตังค์เข้ามาครับ แล้วก็ช่วงปลายเดือนของกำกับ27เป็นต้นไปก็รายได้ก็ยังคงต่อเนื่องอาจจะน้อยลงไปพองเอาเป็นว่าขยันให้เต็มตีในช่วง11ถึง26นะฮะค้าขายทำมาค้าขายต้องบ่หยุดบ่ได้เลยนะครับสตังค์เข้ามายิบจับอย่างเป็นเงินเป็นทองเป็นสตังค์ก้อนได้หมดนะครับส่วนเรื่องของรายรับรายจ่ายก็มองว่ารายจ่ายก็เป็นปกตินะคุณบริหารได้ทำมาได้มีช่วงไหนน่ากังวลเลยนะครับรายได้ดีอยู่แล้ววางแผนให้ดีครับมีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บเป็นทรัพย์สินได้เลยครับ ดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีพฤษภครับมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีเรื่องของคู่ครองคนฮักครับเดือนนี้ย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ย แบ่งเป็น2ช่วงนะครับช่วงต้นช่วงที่1ถึง10 1ถึง2มิถุนายนครับช่วงนี้ใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วเนี่ยความฮักโดยรวมถือว่าปกติดีนะครับไม่ได้อย่างกังวลแต่อย่างใดครับเพราะว่าส่งเสริมกันในเรื่องของการทำงานหาสตางค์ครับ ต่อมาช่วงวันที่3มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับยาวๆไปจนถึงวันที่12กรกฎาคมเลย ดาวพระอังคารย้ายเรามาเป็นเกษตราธิบดี ความฮักดีอย่างแน่นอนครับเป็นความฮักที่ส่งเสริมเป็นว่าช่วยเหลือ สนับสนุนกันอยู่ ตั้งหลังนะเพราะว่าหนุนหลังกันนะ ชะตาเนี่ยส่งเสริมเรื่องของการทำมาหาเงินเรื่องของดวงโชคลาภกับคุณตัวนะครับ เจ้าพฤษภเอาใจใส่แฟนให้นะครับ ส่วนท่านใดที่กำลังโสดท่านที่ยังโสด นะในเดือนนี้ต้องดูที่ดาวห้างใหม่ประกอบครับ ท่านที่ยังโสดต้องมองว่าในช่วงเดือนนี้วันที่1ถึง10มิถุนายน ช่วงนี้ คุณมีโอกาสก็มีนะ คุณมีเสน่ห์สูงครับตลอดทั้งเดือนเนี่ยช่วงต้นเดือนอาจจะมีคนมาถูกอกถูกใจพ่องแต่กะลองดูใจกันยาวๆก่อนนะครับเพราะว่าดาวมากุมรักหมายถึงว่า คุณต้องเป็นผู้เลือกครับมีโอกาสแล้วนะลองเปิดใจดูกันยาวๆครับต่อมาวันที่11ถึง26มิถุนายนช่วงนี้ถือว่ามีโอกาสพบฮักหรือว่าฮักแต่ได้เลยนะครับท่านที่ยังโสดเนี่ยมีโอกาสกล้าเกณฑ์คนเข้ามาแล้วเป็นคนตีค่อนข้างจะมีสตังค์มีฐานะด้วยนะครับคนโสดต้องบอกว่า ดวงชะตาเปิดนะครับเรื่องของเนื้อคู่แล้วครับ ดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีพฤษภมีดาวพระพุธเป็นดาวชุรันพุทธะครับเรื่องของโชคลาภที่ดีนะครับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ เดือนนี้ดู2ช่วงเวลาครับช่วงที่1ถึง10มิถุนายนช่วงนี้พระพุธ ยังคงครองมาตรฐานเดิมอยู่ในกลุ่มลัคนาช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของคุณครับหรือเลข6ครับ ต่อมาช่วงวันที่11 พฤษภาคมจนถึง11 มิถุนายนจนถึงวันที่26 มิถุนายนครับ ช่วงนี้ดาวพระพุธย้ายราศีโยกเข้ามาครองเกษตราธิบดี มีโชคลาภค่อนข้างจะเด่นนะครับช่วงนี้เลขนำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับจำนวนสตางค์ครับเลข แบงค์เลขใต้ธนบัตรของคุณนะที่จกมาดูใบแรกเลขใต้บัญชีเงินฝากของคุณครับ หรือเลข4ครับ ส่วนดาวที่ให้คุณต้านโชควาสนานะครับในเดือนมิถุนายน ช่วงต้นเดือนครับ ดาวเด่นคือดาวพระพุธหรือเลข4แล้วก็พระศุกร์หรือเลข6ครับ ดาวรองคือดาวพระอาทิตย์หรือเลข1ครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับดาวของคุณต้านโชควาสนาดาวเด่น คือดาวพระอาทิตย์หรือเลข1แล้วก็ดาวพระศุกร์หรือเลข6ครับดาวรองคือดาวพระพุธหรือเลข4ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงต้านโชคลาภครับช่วงวันที่1ถึง10 มิถุนายนควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปาง รำพึงครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้21 บาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับและการทำบุญเสริมดวงตะนันโชคลาภช่วงวันที่11 ถึง26 มิถุนายนควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้17 บาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ